สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้กวางจะมาพาทุกคนมาสนุกสุดหลอนไปกับละครเรื่อง กระสือลำซิ่งทางช่อง 8 เมื่อวันหนึ่งเธอต้องกลายเป็นกระสือโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอจึงต้องคิดหาวิธีแก้ไขนำพาเขาและเธอไปเจอกับต้นตอที่มาของคำสาปอาถรรพ์จนต้องสืบหาความจริง เป็นเรื่องราวของนีนะ นักร้องเบอร์หนึ่งของค่ายจรัสรัก เธอมักจะฝันร้ายเห็นภาพตัวเองเป็นกระสือ ตั้งแต่เปรี้ยวเพื่อนสาวและผู้จัดการส่วนตัวสายมูเตลูเล่าเรื่องกระสือให้ฟังทำให้นีนะผู้ที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผี เริ่มหวาดกลัว การที่ตัวเองฝันแบบนี้เข้าไปทุกที นีนะมีคู่แข่งทางด้านการงาน นั่นก็คือพาฝัน นักร้องเบอร์รองของค่าย ที่คอยกลั่นแกล้งนีนะทุกครั้งที่มีโอกาส ด้านแคนหนุ่มนักเรียนนอก ลูกชายสุดที่รักของจรันเจ้าของค่ายจรัสรัก เข้าใจว่านีนาคือเด็กป่าของจรันจึงไม่ชอบหน้านีนะหนำซ้ำยังมีพาฝันที่คอยยุยงส่งเสริมทำให้ทั้งคู่กลายเป็นคู่กัดกัน นีนาดังจนฉุดไม่อยู่จากคลิปโปรโมทที่แคนถูกจรันผู้เป็นพ่อบังคับไปช่วยโปรโมทนักร้องของค่ายทำให้แบงค์เจ้าของเครื่องดื่มชูกำลังมหิงสาเลือกนีนาให้เป็นพรีเซนเตอร์คู่กับเขาทำให้พาฝันเจ็บใจมาก พาฝันวางแผนถ่ายคลิปจัดฉากว่านีนากับจรันมีอะไรกันทำให้นีนาเหนื่อยและอยากวางไมค์จรันจึงให้นีนาไปร้องเพลงที่งานบุญของหมู่บ้านหนองกระสือ เพื่อหลบกระแสสังคมไปสักพัก ที่หมู่บ้านหนองกระสือนั้น มีกระสือยายจันออกอาละวาดอยู่ จนชาวบ้านลงมติว่าควรจัดงานบุญให้กับหมู่บ้าน อ้วนป่องและจ้อย เด็กในวงจรัสรักที่กลับมาเยี่ยมบ้านเกิด จึงพาวงดนตรีจรัสรักมาเล่นที่งานวัดหนองกระสือนั่นเองทำให้กระสือยายจันรับรู้ตัวตนของนีนาในอดีต ว่าที่แท้นีนาคือกระสือตัวแรก ชื่อประนอม หญิงสาวสมัยอยุธยา ประนอมยึดมั่นในรักแท้ แต่พ่อแม่ส่งไปขัดดอกกับท่านเจ้าคุณ เธอจึงถูกพรากจากคนรัก ถูกข่มเหงทารุณจากบรรดาเมียของท่านเจ้าคุณ จนกลายมาเป็นความแค้น ลามไปสู่การทำมนต์ดำไสยศาสตร์ จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นกระสือ ส่วนแคนในอดีตคือเชิด คนรักของประนอม ศิลปินไส้แห้ง นักวาดรูปผู้มีรักเดียวใจเดียว แต่ต้องใจสลายเมื่อได้ยินว่าประนอม หญิงคนรักทะเยอทะยานหนีไปออกเรือนกับท่านเจ้าคุณ ความผิดหวังทำให้เขาไม่เป็นผู้เป็นคน ผูกใจเจ็บ ทั้งคู่จึงได้ผูกกรรมร่วมกัน เป็นวิบากกรรมที่ตามมาถึงชาติภพปัจจุบัน กระสือจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงยายจันที่ต้องการคายกระสือให้กับนีนะ ด้วยเหตุนี้ทำให้นีนะกลายเป็นกระสือตัวใหม่ในทันที ความใกล้ชิดของนีนากับแคนทำให้แบงค์ได้มาปรึกษาปัญหาหัวใจ และระบายกับเปรี้ยวอยู่บ่อยครั้ง และด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมทำให้ทั้งคู่เปิดใจ และพัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นความรักในที่สุด จรัญอนุญาตให้นีนะพักงานเพื่อรักษาตัว นีนะเก็บตัวอยู่กับความหวาดกลัวที่อยู่ดีๆ ตัวเองกลายเป็นกระสือ แต่แล้วก็มีเหตุที่ทำให้แคนรู้ความลับของเธอเข้า และด้วยบุญกรรมที่ทำกันมาทำให้แคนกับนีนะไม่ชอบขี้หน้ากัน แต่ก็ต้องมาช่วยเหลือกัน เพราะแคนสามารถช่วยให้นีนะไม่กลายร่างเป็นกระสือในเวลาเที่ยงคืนได้ แคนยินดีช่วยนีนะ โดยที่นีนะไม่รู้เลยว่า นี่คือโอกาสทองที่แคนจะแอบถ่ายนีนะ เพื่อทำให้เส้นทางการเป็นผู้กำกับหนังผีของเขาประสบความสำเร็จ ในตอนที่นีนาเป็นกระสือ เธอได้พบกับหมอเจต หมอผีหนุ่ม เขามีความแค้นกับกระสือยายจัน เขาจึงผันตัวมาเป็นนักล่ากระสือ และนิกกี้ ยูทูบเบอร์เพื่อนสนิทของแคน ช่องของนิกกี้ทำให้นีนาที่กำลังตกอับ กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง และชีวิตกำลังจะดีอยู่แล้ว แต่นีนะกลับพบกับทีพากร นักธุรกิจที่แอบชอบแคน การเข้ามาของทีพากรทำให้แคนเปลี่ยนไป ระหว่างที่นีนาเริ่มชะล่าใจว่าตนจะไม่กลายร่างอีก จึงเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติ และเริ่มรับงานร้องเพลงเหมือนเดิม แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ทั้งๆที่นีนะนอนจับมือกับแคนทั้งคืน แต่กลับมีข่าวลือออกไปว่า มีกระสือร่อนไปทั่วเมือง และทำลายร่างกายคนอื่นด้วย นีนากับแคนมองหน้ากันและสงสัยว่า ในเมื่อนีนาไม่กลายร่างเป็นกระสือ ก็แปลว่ากระสือไม่ได้มีนีนาแค่ตัวเดียว นีนากับแคนจึงเริ่มตามหาความจริง ว่าใครคือกระสืออีกตัวกันแน่ และหาวิธีจบตำนานกระสือไปด้วยกัน โดย character ของตัวละคร คนที่หนึ่งเชียร์ ทิฆัมพร รับบทเป็นนีนะ หรือประนอมในอดีต นีนะ นักร้องสาวผู้มีความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี และมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นนักร้องเบอร์หนึ่ง ไม่ยอมใคร และไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ทั้งเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ หรือเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ ชีวิตที่รุ่งโรจน์ต้องมาตกอับนำไปสู่เหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเองต้องกลายเป็นกระสือ ที่ผูกพันมาแต่อดีตชาติ ความเชื่อ ความรักและความดี จะเป็นบทพิสูจน์ให้เธอผ่านพ้นจากเคราะห์กรรมครั้งนี้ไปได้ ประนอม หญิงสาวสมัยอยุธยา ที่ปัจจุบันคือนีนะ ประนอมยึดมั่นในรักแท้ แต่พ่อแม่ส่งไปขัดดอกกับท่านเจ้าคุณ เธอจึงถูกพรากไปจากคนรัก ทั้งยังถูกข่มเหงทารุณจากบรรดาเมียของท่านเจ้าคุณ จนกลายเป็นความแค้น ลามไปสู่การทำมนต์ดำและไสยศาสตร์ จนเป็นจุดเริ่มต้นของกำเนิดกระสือ คนที่ 2 อินดี้ อินทัช รับบทเป็นแคนหรือเชิดในอดีตชาติ ลูกชายเจ้าของค่ายเพลงจรัสรัก เป็นหนุ่มหล่อเซอร์นักเรียนนอก เรียนจบด้านภาพยนตร์ใฝ่ฝันอยากทำหนังให้โด่งดัง เพื่อพิสูจน์ให้พ่อของเขาเห็นว่า เขาไม่ต้องบริหารวงดนตรีลูกทุ่ง ก็มีชีวิตที่ดีได้ จนกระทั่งได้รับรู้เรื่องการเป็นกระสือของผู้หญิงที่เขาไม่ชอบหน้าอย่างนี้นะ เขาเข้าไปช่วยเหลือเธอเพราะหวังผลประโยชน์ด้านการทำหนัง แต่ความใกล้ชิดและการช่วยเหลือกันเพื่อให้พ้นวิบากกรรมจากการเป็นกระสือทำให้เขาตกหลุมรักเธอและพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกัน คนที่ 3 น้ำหวาน กรรณาภรณ์ รับบทเป็นพาฝัน นักร้องสไตล์เซ็กซี่ นิสัยตรงๆ โผงผางไม่ยอมใคร ชอบแย่งชิงแข่งขัน และอยากเป็นที่หนึ่ง แต่ต้องแพ้นีนะมาตลอด จนเมื่อนีนะตกต่ำ เธออาศัยโอกาส บวกกับสร้างเรื่องใส่ร้ายนีนะ จนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งเบอร์หนึ่งของค่ายทันที ตำแหน่งที่ต้องการจะไม่มีวันเสียไป ไม่ว่าอะไรจะขัดขวาง เธอพร้อมจะเข้าชนทันที ถึงแม้จะแลกมาด้วยวิธีใดก็ตาม คนที่ 4 โฟกัส จิระกุล รับบทเป็นเปรี้ยว เพื่อนสนิทของนีนะ และยังเป็นผู้จัดการส่วนตัวของนีนะอีกด้วย เปรี้ยวเป็นคนจิตใจดี ขยัน อดทน คิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้น บ้าเรื่องไสยศาสตร์มูเตลู จนต้องมาพบว่าเพื่อนสนิทกลายเป็นกระสือ เธอต้องอยู่กับกระสือ และพยายามหาทางช่วยเพื่อนของเธอให้ได้ ด้วยสถานการณ์ที่ต้องจัดการแทนนีนะ และต้องคงอาชีพในวงการของเพื่อนให้ได้ทำให้เปรี้ยวได้ใกล้ชิดกับแบงค์และเป็นที่ปรึกษาด้านหัวใจ จนเกิดเห็นใจกันโดยไม่รู้ตัว คนที่ 5 ซัน ประชากร รับบทเป็นแบงค์หนุ่มหล่อ ผู้บริหารรุ่นใหม่ของบริษัทเครื่องดื่มชื่อดัง อย่างมหิงสา แบงค์เป็นผู้ชายที่มีความสุภาพ ดูอบอุ่น มีความ perfectionist หลงตัวเองหน่อยๆ แต่มีความซื่อ จนบางครั้งตามเล่ห์มารยาของผู้หญิงไม่ทัน แบงค์ตกหลุมรักนีนะเข้าอย่างจัง แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อเห็นความใกล้ชิดของนีนะกับแคนทำให้แบงค์ได้มาปรึกษาปัญหาหัวใจ และระบายกับเปรี้ยวอยู่บ่อยครั้ง ความใกล้ชิดสนิทสนมทำให้ทั้งคู่เปิดใจ และพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป คนที่ 6 ป๋ากิ๊ก เกียรติ รับบทเป็นจรัญเจ้าของค่ายเพลงและวงดนตรีจรัสรัก เป็นคนแก่อารมณ์ดี มีจิตใจเมตตา อดีตเคยเจ้าชู้ แต่คิดได้เมื่อเมียจากไป และต้องการให้ลูกชายที่โกรธจนหนีไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ให้อภัยและกลับมาดูแลวงดนตรีแทนตัวเอง บทพิสูจน์ความเป็นพ่อที่จะไม่ทำพฤติกรรมอย่างเดิม และให้ลูกชายยอมรับและเชื่อใจ เป็นภารกิจที่จรัญจะต้องทำควบคู่กับการรักษาชื่อเสียงของค่ายทำให้วงยังคงมีงาน คนในวงมีรายได้ และคอยแก้ปัญหาเมื่อเกิดเรื่องร้ายๆกับนักร้องและค่ายเพลง คนที่ 7 แท็ค ภรัณยู รับบทเป็นหมอเจต หมอผีหนุ่มหล่อกำยำเหมือนในแบบ เป็นหมอด้านไสยเวทที่กำลังมีชื่อเสียง คิดแต่เรื่องผลประโยชน์ของตัวเอง และแค้นกระสือเยจันมากที่ทำให้เขาพิการดวงตาไปข้างหนึ่ง จึงผันตัวมาเป็นนักล่ากระสือโดยสมบูรณ์แบบ และได้มาเจอกับพาฝันจนมีความสัมพันธ์กันและร่วมมือล่ากระสือนี้นะ หวังปลิดชีวิตและฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กระสือให้สิ้นซาก คนที่ 8 แม่แอ๋วอาภา รับบทเป็นเยจัน กระสือชลาอยู่มาเป็นร้อยปี เยจันพยายามข่มกระสือในตัวเอง หาทุกวิถีทางให้ตัวเองไม่ถอดหัวเป็นกระสือ แม้จะพยายามเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รอดพ้น ถูกชาวบ้านทุบตี ขับไล่ เผาบ้าน จนเป็นความแค้นทำให้เยจันออกอาละวาด และหาทายาทสืบทอดเพื่อหลุดพ้น จนได้มาพบกับนีนะที่เคยผูกพันกันในอดีต และได้ถ่ายทอดทำให้นีนะกลายเป็นกระสือ คนที่ 9 ชู๊ต เชิดชนินทร์ รับบทเป็นนิกกี้ ยูทูบเบอร์หนุ่มขี้เล่นอารมณ์ดี เป็นเพื่อนสนิทของแคนตั้งแต่มัธยม นิกกี้มีความฝันอยากทำหนัง แต่ไปไม่ถึงไหนเลย ผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ในโลกออนไลน์ ซึ่งโด่งดังเป็นที่รู้จักและมียอดติดตามหลายล้าน ช่องของนิกกี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้นีนาที่กำลังตกอับ กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง และด้วยการที่ต้องทำรายการร่วมกันทำให้นิกกี้เป็นตัวกลางในการมาเจอกันของแคนและนีนะอยู่บ่อยครั้ง คนที่ 10 อมยิ้มจุฑาลักษณ์ รับบทเป็นทีพากร นักธุรกิจสาวที่แอบชอบแคน ทีพากรเป็นผู้หญิงที่มีความเก่ง ฉลาด รอบคอบ เป็นนักธุรกิจที่มีความน่าเชื่อถือ และเก็บความรู้สึกเก่ง จนบางครั้ง แม้มองตาก็ไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไร การเข้ามาของทีพากรทำให้แคนเปลี่ยนไป นีนาที่กำลังรู้สึกดีกับแคนจึงต้องถอยความรู้สึกของตัวเองออกไป คนที่ 11 บับเบิลกรกฎ รับบทเป็นไข่หวาน ผู้จัดการส่วนตัวของพาฝัน เป็นคนอารมณ์ดี ทำงานเก่ง และวางแผนเก่งเช่นเดียวกัน ไข่หวานทำทุกอย่างเพื่อให้ศิลปินของตัวเองมีเงิน มีชื่อเสียง และเป็นเบอร์หนึ่ง แม้จะด้วยวิธีสกปรก ใส่ร้ายป้ายสี หรือทำร้ายคนอื่น ไข่หวานก็ทำได้ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ความเห็นแก่ตัวนี้ทำให้แม้แต่คนใกล้ชิดอย่างพาฝัน ไข่หวานก็ทำลายได้ คนที่ 12 เบิ้ล ปทุมราช รับบทเป็นเบิ้ล นักร้องหนุ่มอดีตคู่ขวัญกับนีนะ หนุ่มอารมณ์ดีขวัญใจสาวๆเบิ้ลเป็นคนจริงใจและมีความเป็นสุภาพบุรุษ เมื่อหมดสัญญาก็ออกจากค่ายไปทำให้นีนาที่เคยเป็นนักร้องดูโอได้รับความนิยมลดลง เมื่อได้กลับมาร่วมงานกับบริษัทอีกครั้งในงานคอนเสิร์ตและได้ล่วงรู้เรื่องการเป็นกระสือของนีนะในฐานะเพื่อนเก่าเบิ้ลจึงหาทุกวิถีทางในการช่วยให้นีนะกลับมาเป็นปกติ คนที่ 13 ธัญญ่า อาร์สยาม รับบทเป็นธัญญา นักร้องสาวสุดแซ่บมั่นใจและมีความชัดเจนไม่กลัวใคร เธอเป็นนักร้องคู่แข่งของค่ายจรัสรักโดยเฉพาะพาฝันเจอกันที่ไหนต้องมีตบกันที่นั่น ธัญญาได้เข้ามาพัวพันเรื่องกระสือเพราะไปงานคอนเสิร์ตร่วมกันกับนีนาและพาฝันและเธอได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการคลี่คลายความลับเรื่องกระสือ คนที่ 14 ลาดา อาร์สยาม รับบทเป็นโดนัทแดนเซอร์สาวโดนัทเป็นคนใฝ่สูงทะเยอทะยานจึงหาทางที่จะถีบตัวเองให้หนีจากการเป็นแดนเซอร์เบื้องหน้าดูใสซื่อแต่ฉาบไปด้วยความอิจฉา ด้วยความไม่รู้จักพอและความต้องการที่เกินตัวทำให้โดนัทยอมเอาตัวเข้าแลกและพร้อมทำทุกอย่างแม้แต่มนต์ดำไสยศาสตร์จนถลำตัวและเป็นต้นเหตุของความเสื่อมถอยของค่ายเพลง คนที่ 15 เวฟวิภพบางยี่ขันรับบทเป็นดำเกริงผู้จัดการวงจรัสรักเป็นเลขาของจรันดำเกิงต้องดูแลทุกเรื่องในค่ายแทนจรันแต่ไม่เคยจัดการปัญหาให้ลุล่วงแม้แต่ครั้งเดียวด้วยความเป็นคนเจ้าชู้แพ้ทางเด็กสาวจึงมีความสัมพันธ์ลับๆกับโดนัทและเขาคือเส้นทางตะกายดาวในการขึ้นไปเป็นนักร้องของค่าย คนที่ 16 ฮันนี่พัฒสอนรับบทเป็นป้าแต๋วหญิงแซ่บหัวหน้าแดนเซอร์แถมยังเป็นมือหนึ่ง costume ของวงอีกด้วยเธอเป็นมนุษย์ป้าอารมณ์ดีแต่บ้าหวยเข้าเส้นอะไรก็ตีเป็นตัวเลขได้หมดทุกอย่าง คนที่ 17 โกตี๋รับบทเป็นอ้วนนักดนตรีและดาวตลกคู่กับป๋องอ้วนนิสัยแตกต่างกับป๋องอย่างสิ้นเชิงเพราะไม่เคยมั่นใจอะไรเลยขี้กลัวโดยเฉพาะเรื่องกระสือที่อ้วนแม้แต่ได้ยินก็ไม่กล้าฟัง คนที่ 18 คิงก่อนบ่ายรับบทเป็นป๋องนักดนตรีอารมณ์ดีขี้เล่นขี้โม้ขี้คุยและขี้เก๊กป๋องหลงรักโดนัทพยายามทำทุกอย่างให้โดนัทรับรักแต่กลับต้องมาพบกับความจริงที่ปวดใจจนต้องถอดใจและยอมรับความจริงป๋องเป็นคนหมู่บ้านหนองกระสือจึงมีความเชื่อเรื่องกระสือและเป็นจุดเริ่มต้นในการพาทุกคนไปสู่วงจรของกระสือ คนที่ 19 ออสการ์เชียนัทรับบทเป็นจ้อยเด็กวัยรุ่นเป็นเด็กในวงที่พ่อฝากให้ป๋องกับอ้วนช่วยดูแล จ้อยอยู่กับปองและอ้วนแบบพี่น้อง บางครั้งก็อยู่กันแบบเพื่อน เคารพบ้าง ไม่เคารพบ้าง จ้อยเป็นเด็กช่างพูด ด้วยความเป็นเด็กยุคใหม่ จึงไม่เชื่อเรื่องกระสือ ท้าทายบ้าง ลบหลู่บ้าง จนได้มาพบกับตัว เรื่องราวจะจบลงอย่างไร นีนาจะหายจากการเป็นกระสือหรือไม่ ติดตามของเส้นทางกระสือได้ในละครเรื่อง กระสือลำซิ่ง ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส เวลา 19 นาฬิกา เริ่ม 21 มีนาคม ทางช่อง 8 ค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้ Kwang ด้วยนะคะ และคลิปต่อไป Kwang จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ